มาแล
อ๋อ งามแท้
ว
เอ้าอันอัน
อือพี่ปิ๊ก
อันนี้อิหยังเนี่ยข้างๆเนี่ยพี่โอ
ฮะ
เลขเก้าอยู่บ่คือเลขหยัง เอ้า จะเบิ่งดีๆ เห็นบ่ข้างๆ
มือเก้าอีกว่ะ
เบิ่งดูอันเจ้าทายข้างๆนำดู เอ้า มันซ้อนกันมาเด้หั่นเห็นบ่
แม่น
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาเจ้าทายซูมซูมเอา เออ แปลกบ่
อืม หนูเบิ่งเป็นเก้าหกหนึ่ง
เออ เอา
โอ๊ย
หือ
หนึ่งอีหลี
เอ้าว่ะ เอ้าบ่แม่นเลขข้อยหั้นบ่ อั่น อีหลีแต่ว่าข้อยซื้อน่ะหกหนึ่ง อันลอตเตอรี่นี่ล่ะมันบอกมาว่าหกหนึ่งเด้อว่าซั้น แล้วบักอันนั้นก็เห็นอยู่ในฝ่ามือน่ะ
อืม
หกกับหนึ่งสีแดง ก็กดวิดีโอจากบาท
อ้าว คือบ่เห็นล่ะพี่ปิ๊ก
เอ้า เอ้า อ๋อเทียนดับ
โอ๊ย ตายเลขอั้นบัดนี้
อืม
ปู่เอ๊ย ให้มันออกสามตัวเด้อ หนึ่งเก้าเก้าเด้อ
อืม เดี๋ยวๆๆให้เจ้าทายเพราะว่าข้อยสิเปิดไฟให้
เออ พี่ปิ๊กถ่าย
บ่เห็น
เออ ยังไงก็เป็นหนึ่งพี่ปิ๊ก
อันนั้นอิหยังเนี่ยข้างๆเลขห้าหรือเลขสามหรือเลข
หนูเบิ่งเป็นเก้าสาม
เออ เลขอิหยังบุ พี่บ่รู้แหม เห็นบ่เก้าห้าบ่เก้าสาม
อืม เก้าห้าก็ได้เดะพี่มันเป็นเก้าสามก็ได้เดะ
อืม ต้องต้องถ่ายให้เบิ่งบ่เห็นแหม คือว่ามันไกลหรือว่าหก
อืม บ่ บ่เป็นหกพี่
เหมือนหกมากเลย นั่นน่ะเห็นไหมอะข้างๆอะ เลขห้า
โอ๊ย เก้าหนึ่ง เฮ็ดจั่งใดมันคืออั้นแท้บัดนี้
เออ เอ้าถ้าซื้อสามตัวมันบ่เป็นหยัง
โอ้ซื้อสามตัวขอให้ออกสามตัวเด้อปู่
ใช่
หนูบ่ซื้อเด้อเก้าหนึ่ง หนูสิซื้อเก้าเก้าพอ
อืม อืมอืม
เพราะว่ามันอั้นแรงปู่
อืมคันบ่ถ่าย อั่น คันบ่เปิดไฟบ่เห็นแหม
อืม